วิธีเลี้ยงลูกให้เก่งแบบบิล เกตตามคำแนะนำของนักจิตบำบัด บิล และเมลินดา เกต สองสามีภรรยามหาเศรษฐีได้เผยว่าพวกเขาไม่เคยตามใจลูกๆง่ายๆเลยสักครั้งเดียว สิ่งเดียวที่พวกเขาอนุญาตคือการให้ลูกๆได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ราคา สามจุดเก้า พันล้านบาท ครอบครัวเกตมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งจุดสองสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดแปดสอง ล้าน ล้านบาท หรือถ้านับมูลนิธิ บิลแอนด์เมลินดา เกตที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นมูลนิธิเอกชนที่มีทรัพย์สินมากที่สุดในโลก แม้ว่าทั้งคู่จะมีทรัพย์สินรวมกันถึง สี่จุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ แต่บิลและเมลินดายังมอบหมายงานบ้านให้กับลูกๆทั้งสามคนเท่าๆกัน โดยไม่มีข้อแม้ว่างานบ้านต้องเป็นงานเฉพาะเพศหญิงเท่านั้น เจนนิเฟอร์ เปเนโลปี และรอลี่ ทั้งสามคนต้องช่วยกันทำงานบ้านล้างจานให้เรียบร้อยในทุกๆวัน ไม่อนุญาตให้เล่นมือถือจนกว่าอายุจะครบ สิบสี่ ปี นอกจากนี้แม้ว่าคุณพ่ออย่างบิลเกตจะเป็นเจ้าของธุรกิจเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ แต่ครอบครัวนี้ก็ไม่อนุญาตให้ลูกเล่นโทรศัพท์จนกว่าจะมีอายุครบ สิบสี่ ปี และถึงแม้ว่าลูกๆจะได้โทรศัพท์เป็นของตัวเอง มันก็ยังมีข้อแม้อยู่ และกำหนดเวลาการใช้งานอยู่พอสมควร เช่น ลูกห้ามเล่นโทรศัพท์บนโต๊ะอาหารโดยเด็ดขาด และต้องนอนหลับในช่วงเวลาที่เหมาะสม บิลเกตเคยเผยว่าลูกๆของเขาจะได้สมบัติจากเขาไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนมรดกที่เหลือ เขาจะบริจาคให้กับการกุศลเพื่อลดความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคม ลูกจะเป็นอะไรก็ได้ที่ลูกอยากเป็นพวกเรามักจะบอกลูกสาวอย่างนั้น แต่หลายครั้งการกระทำของเรามักสวนทางกับสิ่งที่พูด การศึกษาพบว่าผู้ปกครองมักมีแนวโน้มที่จะเลี้ยงลูกสาวแตกต่างจากลูกชาย และหนึ่งในสิ่งที่แตกต่างก็คือ การใช้คำพูด รายงานที่ตีพิมพ์ในวารสาร Behavioral Nutrition นักวิจัยพบว่าผู้ปกครองจะใช้ภาษาเชิงสุภาพ และเชิงวิเคราะห์กับเหล่าลูกสาว เช่นมากมาก และ better ดีกว่า ในขณะที่การใช้ภาษากับลูกชาย พวกเขาจะใช้คำที่เกี่ยวกับการแข่งขัน เช่น win ชนะ และ top จุดสูงสุด คำพูดเหล่านี้ทำให้เด็กผู้หญิงรู้สึกว่าพวกเธอควรทำตัวเรียบร้อย และทำตามกฎระเบียบ แม้จะดูเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันจะเป็นการกีดกันไม่ให้เด็กผู้หญิงโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่มีสภาพจิตใจเข้มแข็ง การเลี้ยงเด็กผู้หญิงให้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เอมี่ มอริน นักจิตบำบัด และผู้เขียน สิบสาม Things Mentally Strong Women Don't Do พูดถึงปัญหาพวกนี้ในหนังสือว่า เพราะพวกเราเลี้ยงเด็กผู้หญิงแตกต่างจากเด็กผู้ชาย ดังนั้นพวกเราจึงมีส่วนในการสร้างนิสัยที่ไม่ดีซึ่งอาจจะไปจำกัดศักยภาพของพวกเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ และนิสัยเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นในวัยเด็ก แต่ถ้าหากคุณต้องการเลี้ยงเด็กผู้หญิงที่จะกลายเป็นบิล เกตคนต่อไปล่ะ นี่คือสี่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ ถ้าคุณต้องการจะเลี้ยงเด็กผู้หญิงให้มีสภาพจิตใจเข้มแข็งสนับสนุนให้แหกกฎ ในการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์กับ บี บี ซี บิล เกตพูดว่าตอนเขาอายุ สิบสอง ปี ผู้ปกครองมักจะพาเขาไปเจอนักจิตวิทยาผมรู้สึกต่อต้านอยู่หน่อยๆเขากล่าวผมเริ่มที่จะสงสัยตั้งแต่เนิ่นๆว่ากฎของพวกเขา พ่อแม่ สมเหตุสมผลไหม แล้วต้องทำตามตลอด หรือเปล่า ดังนั้นเมื่อผมไม่ทำตามบรรยากาศในบ้านก็จะตึงๆหน่อยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่บิล เกตจะเป็นคนชอบแหกกฎ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าเด็กที่แหกกฎตอนอายุ สิบสอง ปี มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กพวกนี้ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง และกล้าที่จะสร้างหนทางใหม่ขึ้นมา คุณควรสอนลูกสาวให้รู้ว่าบางกฎมีไว้แหก ควรสอนให้ลูกสาวเห็นว่าเธอสามารถที่จะแหกบรรทัดฐานทางเพศ และทำสิ่งที่แตกต่างได้ เด็กผู้หญิงที่ตั้งคำถามกับกฎบางข้อ และรู้ว่ามันเป็นเรื่องโอเคที่จะแหกกฎ จะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต สอนลูกสาวให้คำนวณความเสี่ยง การลงมือทำอะไรที่มีความเสี่ยงสูงมักจะได้รับการสรรเสริญ ในขณะที่มันได้ผลสำหรับบางคน แต่ก็มีหลายคนที่ที่ล้มเหลว แต่บิล เกตเป็นคนที่ไม่ใช้แนวคิดถ้าจะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ไป หรือไม่งั้นก็กลับบ้านไปซะกลับกันเขาโฟกัสว่าจะทำอย่างไรให้บริษัทเติบโตทีละเล็กทีละน้อยเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดอันใหญ่หลวง คุณควรสอนลูกสาวให้รู้จักคำนวณความเสี่ยง ยิ่งไปกว่านั้น ควรสอนให้ลูกสาวรู้ว่าระดับความเสี่ยงที่แท้จริงไม่เกี่ยวข้องกับระดับความกลัวของเธอ มันคือข้อผิดพลาดที่หลายคนเคยทำ ตัวอย่างเช่น การออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน มันดูเหมือนจะน่ากลัว แต่ก็เสี่ยงน้อยกว่าการขับรถอยู่ดี คุณควรสอนให้คำนวณความเสี่ยงจากการลงมือทำ เช่นเดียวกันกับความเสี่ยงที่มาจากการไม่ลงมือทำ สิ่งนี้จะช่วยให้เธอกล้าตัดสินเมื่อเจอกับความกลัว และเป็นการผลักดันให้เธอก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ล้อมรอบไปด้วยคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ คนที่คุณจะให้มาอยู่รอบๆลูกสาวมีอิทธิพลอย่างมากต่อการสร้างแรงบันดาลใจให้เธอ ควรเปิดโอกาสให้เธอได้รู้จักกับคนที่มีความสามารถ มีความมั่นใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เธอกล้าที่จะสร้างสิ่งแตกต่างบนโลกใบนี้ บิล เกตคือคนที่ประกาศตัวเองว่ามีความฝันอยากจะเป็นครูคณิตศาสตร์ แต่พอล อาร์เลนซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมานาน และเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจทำให้เขาอยู่วงการโปรแกรมมิ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นตำนานของเจ้าตัวในวันนี้ ส่งเสริมให้ลูกสาวเรียนคณิต และวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ กลายเป็นยาขมสำหรับเด็กหลายคน ผู้ปกครองต่างบอกให้เด็กผู้หญิงพยายามเรียนวิชาเหล่านี้ให้มากขึ้น การกระทำนี้อาจจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจพวกเธอได้ จะดีกว่าไหมหากเราทำให้ลูกสาวสนุกกับการเรียนมากขึ้น หรือว่าช่วยสร้างความหมายกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ด้วยการบอกว่า พวกเธอไม่ต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ หรือนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ แต่การเรียนรู้วิชาเหล่านี้สามารถช่วยเธอในชีวิตได้หลายแง่มุมในอนาคต เช่น ช่วยให้เธอเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง และยังช่วยให้เธอเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น เช่นเดียวกันกับรากฐานธุรกิจ และการจัดการเงิน ความจริงที่น่าเศร้าคือเด็กผู้หญิงจำเป็นต้องเพิ่มความรู้ทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์จริงๆ ช่องว่างความสำเร็จระหว่างเพศทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วมันกว้างมาก จาก State of Science Index ในปี สองพันสิบเก้า รายงานว่า บริษัท สาม เอ็ม ทำการสำรวจ หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบห้า คน ทั่วโลกซึ่งนับว่าเป็นจำนวน สิบสี่ ประเทศ เพื่อสำรวจความคิดเห็นต่อวิทยาศาสตร์ และทักษะ สเต็ม ทั่วโลก ผู้หญิงเกือบ สองในสาม แสดงความไม่ค่อยมั่นใจในความรู้วิทยาศาสตร์ หลายคนก็พูดว่า พวกเธอไม่รู้อะไรเลยในวิชานี้ในขณะที่ผู้ชายจำนวนครึ่งหนึ่งรู้สึกไม่มั่นใจเช่นกัน